อ่ะนี่นะครับก็จะเป็น PS4 ที่ติดตั้งเสร็จแล้วนะ ก็มันจะอยู่ข้างบนของผม PS4 อยู่ข้างบนนั้นนะ ตั้งไว้แบบเนี้ยให้มันสะดวกต่อการมองเห็นของผมด้วย นี่ผมก็สมัคร ID อะไรเรียบร้อยแล้วนะเนี่ย ID อะไรเรียบร้อยแล้ว สมัครเรียบร้อยแล้ว อะไรเรียบร้อยแล้วก็ ผมจะใช้เป็น ID 2 ID ก็คือเนี่ย เนี่ยเป็นอันนี้ ID ของคนใช้เก่านะอันนี้เป็นเจ้าของเก่าอันนี้2 ID นี้เป็นของผม มันนะกล้องไม่โฟกัส2 ID นะที่เป็นของผม อันนี้ ID หลักอันนี้ ID โซน1ที่ผมจะเอาไว้เล่นเกมแบบ เหมาแบบพวกยกตัวอย่างแป๊บนึงนะ เนี่ยผมจะเอามาเล่น ID โซน1ก็คือ PS Now เช่นแบบพวกเกม God of War ตั้งแต่ภาค1ถึงภาค Ascension อย่างเงี้ย เอามาเล่นน่ะ แต่ไม่แน่ผมสมัครเผื่อไว้เนี่ย list ที่ผมตั้งใจไว้เนี่ย นี่คือ list ที่ผมตั้งใจไว้ ส่วน ID หลักของผมก็ เดี๋ยวเปลี่ยนก่อน ID หลักของผมก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะ นี่ก็เป็นเกมอะไรพวกนี้ แผ่นเกมก็ที่เสียบไว้ที่เห็นก็แถมมาเป็น Uncharted กับ Horizon Zero Dawn ส่วน God of War ก็เป็นโค้ดที่หมดอายุแล้วส่วนเกมที่ผมเนี่ยซื้อมาก่อนหน้านี้ก็คือ God of War แล้วผมก็ นี่เล่นไปนานมากแล้ว เล่นไปอยู่ช่วงละ เล่นไป ช่วง เกือบครึ่งเรื่องเกือบนะ ก็ถือว่าถามว่ามันคุ้มไหมสำหรับ PS4 ตอนนี้ที่ ได้มา ในช่วงที่PS5 มันออกมาแล้วอ่ะถือว่าผมว่ามันคุ้มมากเลยนะ ใช่ผมว่ามันคุ้มมากเลยเพราะว่า สำหรับคนที่มันไม่มีงบซื้อ PS5 ก็ซื้อ PS4 มาเล่นก็ได้ เพราะว่า PS4 ก็มีเกมหลากหลายเกมให้เล่นอยู่แล้วอ่ะ ถือว่าคุ้มมากเลย เนี่ย อ๋อ ไม่ใช่ น่ะคุ้มนะและแผนผมในหัวผมก็คือซื้อ กล้องไม่โฟกัสแผนของผมก็คือซื้อเกมมาเรื่อยๆใน ID หลักส่วนอย่างที่บอกว่า ID โซนหนึ่งของผมก็จะ เอาไปเป็นเล่นเกม แบบเช่า เหมาโหลเกมเก่าๆที่ผมคิดถึงอ่ะ แต่มันรู้สึกว่า PS Now มันต้องไอ้นี่ป่ะใช้แบบ บัตรเครดิตของต่างประเทศเพราะผมสมัครเป็นโซนหนึ่งมันก็ของต่างประเทศของ US เนาะ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันก็สำหรับเดี๋ยวเล่นให้ดูนะ ฟึบ ที่ผมไม่ถ่ายที่ผมถ่ายแบบนี้เพราะว่าผมไม่มี capture card แพงผมไม่มีตังค์ซื้อหรอก แต่ไม่แน่สักวันอาจจะซื้อ capture card แล้วมานั่งอัดเกม PS4 ให้ดูก็ได้คงไม่มีตังค์ซื้อ PS5 หรอก แบบเช็ค map เนี่ย คุ้มถือว่าคุ้มได้ PS4 Slim มาเนี่ย
Mimir, you never did tell me why Freya spit in your face.
Well, she blames me in large measure for her present circumstances, and not totally without reason. It all goes back to the long war between the Aesir and Vanir. Prior to that, wars for the Aesir were easily won, but the Vanir
มันคุ้มสำหรับแบบเพราะว่าอย่างเช่นเกม Exclusive ของ PS4 ก็เยอะใช่ปะล่ะเราก็สามารถเล่นได้ เราก็สามารถเล่นได้แบบสบายสบายเลยอะเกม
A rather senseless waste of precious life.
Enough. No stories. Not while on foot. Our focus is the road.
Completely understand. I'll finish later, lad. Ah, good. The special chisel is ahead past this gate.
โอ้โห ว้าว เนี่ย บอกได้คำเดียวว่าคุ้ม เฮ้ย Dark Elf มาเหรอ ฟับ
Better.
ของ drop เยอะ วิญญาณ คุยหน่อยก็ได้
You who walks among the living, my beloved Gullveig calls to me. She yearns for peace, yet her remains lie in pieces. I beg of you, make my Gullveig whole again.
You want us to collect Her bones? Gross.
Gullveig's Seidr magic knows no bounds. She can reunite you with those you've lost.
อย่างที่บอกมันคุ้มมากเลยแต่
Really? Wow.
Boy.
I can smell your grief, child.
นะ สักวันเดี๋ยวมันก็ต้องตกรุ่นแต่
Rest assured, her magic is strong enough to create bridges between life and death, if only for a short while.
เกมมันเยอะ
Boy, we are leaving.
แต่อย่างเช่นเนี่ยผมมีแผนจะซื้อแป๊บนึงนะผมเข้า PS Store ก่อน แผนของผมก็คือจะซื้อ Spider-Man มาตั้งแต่ Marvel Spider-Man ภาคแรกแล้วก็ ผมอันนี้ผมยังไม่ได้สมัคร PSN พันนะ เพราะว่ายังไม่มีตังค์ อุ้ยเดี๋ยวนะ DMC เหรอ DMC ผมมีใน PC แล้วก็แคสในช่องเก่าไปแล้วอะ โอ้ โอ้ โอ้ลดเหลือ900ว่ะDMC Deluxe Edition แถม DLC Virgil ผมไม่ซื้อแล้วกัน เพราะว่า PC ผมก็มี ผมก็ไม่รู้ผมจะซื้อมาทำไมอีกรอบ PSN Plus Member โอ้ ส่วนแป๊บนึงนะ PlayStation Hit Last of Us อาจจะซื้อนะ Last of Us อาจจะซื้อ เดี๋ยวนะ ฟรีเกม ตอนนี้มีแถม เดือนนี้มีแถมเกมอะไรมั่ง โอ้ เดี๋ยวนะมันต้องดูใน PSN Plus เนาะ ใช่มันต้องดูใน PSN Plus ไม่ใช่ไม่ติดไม่ และ Editor Choice อ๋อ เนี่ย เกมที่ผมตั้งใจก็คือนี่ Marvel Spider-Man Miles Morales PS4 and PS5 แล้วก็ Marvel Spider-Man ปกติ แล้วก็ Final 7 Final 7 อาจจะซื้อ Final 7 Remake อาจจะซื้อมาเล่นเอง หรือไม่ก็มานั่งแคส แล้วก็นี่ Marvel Spider-Man Game of the Year Edition ซื้อแน่นอน ผมบอกเลยว่าซื้อแน่นอน แต่รอมีตังค์ก่อน โอเคก็สำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แชร์ แล้วผู้ชมเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับวันนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบาย